ที่แท้เบื้องหลังท่าทางเงียบขรึมนั่นคือความทุกข์อย่างนั้นเหรอ ถังอิน เจ้าต้องผ่านอะไรมาบ้างนะ ข้าไม่ถามเรื่องสำนักกับเจ้าแล้ว
สำนักเฮ่าเทียน
ท่านปู่กุยนี่คือเหตุผลที่ท่านรั้งถังอินไว้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง น่าเจ้าหาโอกาสไปสืบหาเหตุผลที่แท้จริงที่เขาออกจากสำนักเฮ่าเทียน บางทีเขาอาจมีประโยชน์กับพวกเราก็ได้ ทำให้เราสืบสถานการณ์ภายในสำนักเฮ่าเทียนได้
ท่านปู่กุย เรารู้ตำแหน่งคร่าวๆของสำนักเข้าเทียนแล้วไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมต้องเอาเขาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
เอ้ย ยายหนู เจ้านี่เป็นห่วงจนสับสนไปหมดแล้วนะ เรื่องของสำนักเฮ่าเทียน เป็นแค่หนึ่งเหตุผลที่ข้ารั้งเขาเอาไว้ อีกอย่าง ก็เพื่อตัวเจ้าเองด้วย
ท่านปู่กุยอย่าพูดแบบนั้นเลยค่ะ
หากเจ้าอยากคบกับเขา ตัวตนของเขา เป็นปัญหาที่พวกเจ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ เกลี้ยกล่อมให้เขาเข้าสำนักวิญญาณยุทธสิ พวกเจ้ายืนข้างกัน ดูเหมาะสมกันดีนะ
เจ้าหนุ่ม จำเอาไว้ให้ดี หากเจ้ากล้าเข้าใกล้หน้าข้าจะฆ่าเจ้าทันที เจ้าทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ เจ้า
มืดค่ำแล้วรีบพักผ่อนเถอะ
ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ เข้ามาสิ
กินอะไรหน่อยสิ ขอโทษนะ ที่นำความเดือดร้อนมาให้เจ้าจบภารกิจเมื่อไหร่เจ้าไปได้ตลอดเวลา
เจ้ามาเกลี้ยกล่อมให้ข้าเข้าร่วมสำนักวิญญาณยุทธเหรอ
เรื่องไร้สาระแบบนั้นข้าไม่ทำหรอก
เจ้าเป็นคนฉลาด แต่ข้าแปลกใจนักครั้งนี้สำนักวิญญาณยุทธพาคนมากมายมาทำอะไรที่ป่าซิงโต
เรามาจับสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งมากตัวหนึ่งอาจเจอความยุ่งยากได้เลยต้องนำคนมาเยอะเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัย
สัตว์วิญญาณแสนปีเหรอ เป็นเสียวอู่จริงๆด้วย ต้องคิดหาทางสืบข่าวจากนางให้มากกว่านี้แล้ว หน้าไปไหนเนี่ย
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเจ้าเปลี่ยนไปมาก ถึงแม้ตอนเจอกันเมื่อวานเจ้าจะยังเย็นชาเหมือนเดิมแต่นิสัยเปลี่ยนไปเหมือนเคร่งขรึมมากขึ้น
เจ้าก็เหมือนกัน
อาจารย์เปลืองพลังไปมากกว่าจะทำให้ข้าคุมไอสังหารตัวเองได้ จุดนี้เห็นได้ชัดว่าเจ้ามีพรสวรรค์มากกว่า
ข้าไม่ได้เก่งกาจไปกว่าเจ้าหรอก พอออกจากเขตแดนเทพสังหารข้าก็คุมไอสังหารตัวเองไม่ได้เช่นกันทำซะสำนักวุ่นวายไปหมด เลยเป็นเหตุที่สำนักเฮ้าเทียนขับไล่ข้า
ที่แท้เบื้องหลังท่าทางเงียบขรึมนั่นคือความทุกข์อย่างนั้นเหรอ ถังอิน เจ้าต้องผ่านอะไรมาบ้างนะ ข้าไม่ถามเรื่องสำนักกับเจ้าแล้ว หากเจ้าไม่มีที่ไปจริงๆก็กลับสำนักวิญญาณยุทธกับข้าเถอะอาจารย์จะต้องชื่นชมเจ้าแน่
สำนักวิญญาณยุทธกับสำนักเฮ้าเทียนเหมือนน้ำกับไฟ จะยอมรับข้าที่มาจากสำนักเฮ้าเทียนได้งั้นเหรอ?
ต้องดูว่าเจ้าทำให้อาจารย์ข้าประทับใจได้หรือไม่